มาแซ่บแล้ว
มาแล้วจ้า มาแล้ว มื้อนี้มาพร้อมกับอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่าสามร้อยปี พี่น้องรู้บ่จ้าว่าปลาร้าหรือปลาแดกของเรานี่อยู่คู่กับครอบครัวไทยเรามากว่าสามร้อยปีแล้ว ก่อนที่พ่อใหญ่ลาลูแบร์เลาจะมาสำรวจประเทศไทยอีกเด้อจ้านี่ ส่วนผู้ใดอยากรู้ว่าพ่อใหญ่ลาลูแบร์เลาเป็นไผก็ไปหาใน Google เลยเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้มากับเมนูปลาร้าทอดจ้าพี่น้องจ้า ปลาร้าปลานิลเป็นโตแบบนี้เลยจ้า วิธีทำก็ง่ายง่ายง่ายๆมากเลยจ้าพี่น้องจ้า ใส่เครื่องต่างๆลงไป คั่วกับน้ำมันให้หอมแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปเด้อจ้า ปรุงรสตามใจชอบตามด้วยมะเขือเทศและทอดไปเรื่อยๆให้สุกแบบนี้เลยจ้า ลองเอาข้าวเหนียวจิ้มเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า โอ้ จะแม่นแซ่บมื้อนี้ก็มาพร้อมหน่อไม้ต้มเลยจ้า
คักค่ะ
หน่อไม้ไร่ต้มแบบนี้จ้า จิ้มกับปลาร้าทอด อู้ย เข้ากันเข้ากันจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวเบิดติ๊บอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ปลาร้าทอดซื่อๆก็แซ่บเกิน